เกิดแต่กับกรูจริงๆค่ะใบเฟิร์นอัญชสาเล่าเหตุระทึกถูกเหยียดเชื้อชาติขู่ไล่พ้นบัลแกเรีย กลายเป็นประเด็นเดือดกลางโซเชียลเลยก็ว่าได้นะคะหลังจากนางเอกสาวและอินฟูชื่อดังอย่างใบเฟิร์นอัญชสามงคลสมัยได้โพสต์คลิปเล่าประสบการณ์ที่เพิ่งโดนคนประเทศบัลแกเรียเหยียดเชื้อชาติรุมข่มขู่ให้ไล่ออกไปและขู่จะทำร้ายร่างกายเพียงเพราะเป็นคนเอเชียซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีอาการแพนิคร้องไห้ไม่หยุดเป็นเวลานานอีกด้วยค่ะโดยเจ้าตัวนะคะก็เล่าว่าประสบการณ์โดน Asian Hate จากจุดเริ่มต้นคือเพราะอยากเล่นกับแมวงงเหมือนกันว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉันอีกแล้วตอนนี้เฟิร์นอยู่ประเทศบัลแกเรียนะคะเมืองพรอปดิฟเฟิร์นเดินอยู่กับพี่บอมแล้วหันไปเห็นแมวอ้วนตัวหนึ่งแล้วเป็นทาสแมวเลยเมี้ยวเมี้ยวแต่ไม่ได้เข้าไปเล่นด้วยเพราะตรงนั้นมีผู้ชายนั่งอยู่สองคนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือฉันระวังแค่คุณลุงสองคนที่อยู่ตรงนั้นแต่ไม่ได้ระวังว่ามันมีวัยรุ่นประมาณสามคนอยู่อีกฝั่งหนึ่งและเขาก็หันมามองแล้วคุยกันคิกคักคิกคักแล้วเดินเข้ามาหาเฟิร์นปกติเฟิร์นเป็นคนขี้เกรงใจมากๆเมื่อเวลาไปต่างประเทศแล้วมีคนมาพูดด้วยเฟิร์นก็จะหันไปคุยด้วยความขี้เกรงใจเฟิร์นจะโดนพี่บอมสอนว่าเธอไม่ต้องขี้เกรงใจกับเขาก็ได้ฝึกการขี้เกรงใจน้อยลงที่ผ่านมาก็ไม่ได้คุยกับคนมั่วแต่วันนี้เฟิร์นไม่รู้จริงๆว่าคิดยังไงถึงได้หันไปมองแต่ไม่ได้หยุดเดินนะเขาก็พูดมาว่าช่วยหยุดเดินแล้วหันมาคุยหน่อยได้ไหมก็เลยหยุดเขาก็ถามว่ามาจากไหนแล้วทำอะไรที่นี่พี่บอมก็ตอบว่ามา meeting เขาก็บอกว่าฟังนะเห็นรองเท้าฉันไหมชี้ไปที่รองเท้ารองเท้าเขาเป็น combat แล้วเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ที่เฟิร์นอ่านไม่ออกและเขาก็พูดภาษาเขาซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าเธอไม่ใช่คนบัลแกเรียมาที่นี่ทำไมฉันให้เธอเลือกสองทางเลือกคือไปจากที่นี่หรือให้ฉันจัดการเธอตอนนั้นสารภาพว่ากลัวแล้วที่ตลกร้ายคือจู่ๆถนนเส้นนั้นก็ไม่มีคนถ้ามีคนสักหน่อยก็จะไม่กลัวขนาดนั้นพี่บอมก็พยายามคุยว่าทำไมเฟิร์นก็เลยดึงพี่บอมว่าโอเคเดี๋ยวฉันไปฉันจะกลับแล้วตอนที่พูดเฟิร์นพูดนิ่งมากๆไม่ได้ดราม่าพอเห็นไอ้พวกนั้นมันลับตาไปแล้วเฟิร์น panic ทุกคนเห็นป่ะเห็นความตาบวมนี้ป่ะอยู่ๆมันก็ร้องไห้แล้วมันก็หยุดไม่ได้แล้วพอตั้งสติได้ก็คุยกับพี่บอมพี่บอมบอกว่าการที่เฟิร์นร้องเรียกแมวเมียวๆนั่นน่ะเป็นการเรียกความสนใจและเรื่องที่สองก็คือเรื่องของ Asian Hate การเหยียดคนเอเชียเฟิร์นเห็นคอนเทนต์เยอะแล้วทุกคนจะบอกว่าเราต้องกวนตีนมันกลับบ้างหรือต้องทำเป็นไม่สนใจหรือทำเป็นพูดอังกฤษไม่ได้กลับหรือตอบโต้กลับไปเลยแต่ณเวลานั้นเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราอาจจะกำลังเจอพวกคลั่งชาติคลั่งศาสนามั่นใจว่าเด็กพวกนั้นอายุไม่ถึงเลขสองแน่นอนน่าจะประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด แต่เราประมาทไม่ได้เพราะเราไม่รู้เลยว่าเด็กพวกนี้มันทำอะไรได้บ้างมันอาจจะเป็นแค่เด็กเรียนก็จริงแต่มันอาจจะต่อยเราก็ได้แต่จริงๆพอผ่านมาได้และความกลัวลดลงก็รู้สึกแล้วว่าแม่ง loser ว่ะเดินหนีทำไมก็ไม่รู้มันอาจจะเป็นเด็กเรียนที่อาจจะไปคุยกับเพื่อนว่ามึงมึงวันก่อนกูไปขู่ Asian สองคนแล้วมันก็เดินหนีเว้ยเฟิร์นรู้สึกเป็น loser แต่ก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนตอนนี้เฟิร์นโอเคแล้วนะคะไม่ต้องเป็นห่วงใครมีประสบการณ์การโดน Asian Hate แล้วรับมือยังไงหรือถ้าทุกคนเป็นเฟิร์นและอยู่ในสถานการณ์นั้นทุกคนจะทำยังไงคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะเราไปฟังเจ้าตัวพูดบางช่วงบางตอนกันหน่อยดีกว่าค่ะ
I give you two options leave here or I will broke you ประสบการณ์โดน Asian hate จากจุดเริ่มต้นคือ อยากเล่นกับแมว มันดราม่าตอนไปเที่ยวอีกแล้ว มันจะดราม่าอะไรบ่อย เออ นั่นดิ คืองงเหมือนกันว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉันอีกแล้ว ตอนนี้เฟิร์นอยู่ที่ประเทศบัลแกเรียนะคะ อยู่เมืองพลอฟดิฟนะ ก็จะเป็นเมืองโซนยุโรป เฟิร์นเดินอยู่กับพี่บอม แล้วทีเนี้ยเฟิร์นหันไปเห็นแมวอ้วนตัวหนึ่งแล้วแบบ ทุกคนทาสแมว เฟิร์นก็เลยร้องว่า เมียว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 มันเห็นแล้วมันแบบ เมียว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 อะมันเมียวเองอะเข้าใจปะอ่ะก็ไม่ได้เข้าไปเล่นเพราะตรงนั้นนะมันมีผู้ชายนั่งอยู่สองคน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือฉันอะระวังตัวแค่กับคุณลุงสองคนที่นั่งอยู่ตรงแมว แต่ฉันไม่ได้ระวังว่ามันมีกลุ่มวัยรุ่นอีกสามคนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วเขาก็หันมามอง แล้วเขาก็หันไปคุยอะไรกันไม่รู้คิกคักคิกคักสักพักหนึ่งเขาเดินเข้ามาหาเฟิร์นกับพี่บอมนิสัยเฟิร์นปกติอะเฟิร์นเป็นคนขี้เกรงใจคนมากๆ เมื่อก่อนเวลาไปต่างประเทศแล้วแบบมีคนหันมาพูดด้วยอะเฟิร์นก็จะแบบหันไปคุยด้วยความขี้เกรงใจ แต่เฟิร์นก็จะโดนพี่บอมสอนมาว่าแบบเธอจริงๆเธอไม่ต้องคุยกับเขาก็ได้ ฝึกกลายเป็นคนขี้เกรงใจน้อยลง ที่ผ่านมาเฟิร์นก็แบบไม่ได้คุยกับคนมั่วแล้วใช่ปะแต่วันเนี้ยเฟิร์นไม่รู้เว้ย เฟิร์นไม่รู้จริงๆว่าเฟิร์นคิดยังไง เฟิร์นถึงแบบเหมือนหันไปมองอะไม่ได้หยุดเดินนะ ก็ยังเดินต่อไป เขาก็พูดประมาณว่าช่วยหยุดเดินแล้วหันมาคุยหน่อยได้ไหม ก็เลยหยุด อย่าเพิ่งด่าฟังให้จบก่อน เขาก็ถามว่ามาจากไหน แล้วมาทำอะไรที่นี่ พี่บอมก็ตอบว่าแบบมา meeting เขาก็แบบฟังนะ เห็นรองเท้าฉันไหม รองเท้าเขามันเป็นรองเท้า combat แล้วมันก็เขียนอะไรไม่รู้ที่แบบเฟิร์นอ่านไม่ออกอะแล้วเขาก็พูดบอกว่า you are not Bulgarian why you are here I give you two options leave here or I will broke you ตอนนั้นก็สารภาพว่ากลัวความตลกร้ายคืออยู่ๆถนนเส้นนั้นอะ ก็ไม่มีคน คือถ้ามันมีคนอยู่ตรงนั้นสักหน่อยมันก็ยังแบบเออไม่ได้กลัวขนาดนั้นอะแต่ตอนนั้นคือมันอยู่ๆมันก็ไม่มีคนตรงนั้นเลยอะพี่บอมก็พยายามจะคุยว่าแบบทำไม why why เฟิร์นก็เลยแบบดึงพี่บอมแล้วก็บอกว่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปฉันจะกลับละ ตอนที่พูดอะเฟิร์นค่อนข้างพูดแบบนิ่งมากๆ no emotional ไม่ได้ดราม่าพอแบบเฟิร์นเห็นว่าไอ้พวกนั้นนะมันลับตาไปแล้วอะเฟิร์น panic เนี่ยทุกคนเห็นปะ เห็นความตาบวมนี่ปะมันเหมือนอยู่ๆมันก็ร้องไห้แล้วมันก็หยุดไม่ได้เว้ยแล้วพอตั้งสติได้ก็กลับมาคุยกับพี่บอมแล้วพี่บอมก็บอกว่าการที่เฟิร์นเมียวเมียวเมียวนั่นอะมันเป็นการเรียกความสนใจ แต่ข้อที่สองก็คือคือเรื่องของ Asian hate เฟิร์นก็เห็นแบบคอนเทนต์ Asian hate เยอะมากๆ แล้วหลาย ๆ ครั้งอะทุกคนก็จะบอกว่าเราก็ต้องกวนตีนมันกลับบ้าง หรือแบบทำเป็นไม่สนใจ don't give a fuck หรือตอบโต้กลับ หรือกวนกลับ หรือทำเป็นพูดอังกฤษไม่ได้กลับ แต่ณ moment ที่อยู่ตรงนั้นจริงๆอะทุกคนเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เรากำลังเจอพวกคลั่งชาติ คลั่งศาสนา มั่นใจว่าเด็กพวกนั้นอะอายุไม่ถึงเลขสองแน่นอน คือน่าจะประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดอะแต่เราประมาทไม่ได้ เพราะเราไม่รู้เลยว่าไอเด็กพวกเนี้ยมันทำอะไรได้ มันอาจจะเป็นแค่เด็กเกรียนเกรียนก็จริง แต่มันอาจจะต่อยเราก็ได้ แต่เอาจริงๆเลยนะ เหมือนพอแบบผ่านมาได้แล้วก็ความกลัวลดลงแล้วอะก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเชี่ยกูแม่ง loser ว่ะ เดินหนีทำไมก็ไม่รู้มันแบบมันอาจจะเป็นแค่เด็กเกรียนเกรียนที่สุดท้ายก็เอาไปคุยกับเพื่อนว่าแบบมึงมึงวันก่อนนะกูไปขู่ Asian สองคนแล้วมันก็เดินหนีเว้ย ก็กลับมาหน่อยก็แบบ รู้สึกเป็น loser อะสุดท้ายแล้วนะ ก็เอาความปลอดภัยของตัวเองไว้ก่อนอะตอนนี้เฟิร์นโอเคแล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ใครมีประสบการณ์ Asian hate บ้างหรือเปล่าแล้วรับมือยังไง หรือถ้าทุกคนเป็นเฟิร์นแล้วอยู่ในสถานการณ์เนี่ยทุกคนจะทำยังไง คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ